สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาต่อเล็บกันนะคะ อุปกรณ์มีไม่มากค่ะ มีไม่กี่ชิ้นเองค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ชิ้นแรกค่ะเป็น pusher นะคะ เอาไว้ดุนหนังนะคะ มีขายตามร้านขายอุปกรณ์ทำเล็บนะคะ แล้วก็ใน Shopee ก็มีค่ะ อุปกรณ์ที่สองที่สองนะคะ ก็จะเป็นตะไบนะคะ มีตะไบแบบบาง แล้วก็มีตะไบแบบเป็นโฟมนะคะ อย่างที่เห็นเขาเรียกหรือเรียกง่ายๆว่า buff foam นะคะ ต่อมาก็จะเป็นแปรงปัดฝุ่นค่ะ แล้วก็เป็น primer นะคะ นั่นหนึ่งเรื่องยากันเชื้อรานะคะ แล้วก็ที่จุดสำคัญก็คือให้ซื้อคำว่าที่มีคำว่า Air Day ด้วยนะคะ ได้ใช้ขวดเดียวไปเลยนะคะ ต่อมาก็เป็น base coat ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกาวเจลนะคะ ต่อมาเป็นเครื่องอบมินิค่ะ อบเล็บเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็น พี วี ซี ค่ะ ต้องการแบบไหนก็เอามาได้เลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกดันหนังนะคะ ดันให้ครบทุกนิ้วเลยนะคะ ดุนหนังเข้าไปเลยค่ะ หนังที่ตาย ดุนเข้าไปให้เป็นทรงโค้งสวยๆเลยนะคะ แต่อย่าดุนแรงเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะเจ็บค่ะ อ่ะ หลังจากดุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตะไบ อ่า ปลายเล็บให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ให้ยาวแล้วก็ไม่ให้สั้นจนเกินไปนะคะ อย่าสั้นมากนะคะ เอาแค่พอมีปลายเล็บนิดเดียวก็พอค่ะ ตะไบให้พอเป็นทรงสวยงามแล้วก็ไม่บานนะคะ ค่ะ ต่อมาใช้ buff foam นะคะ buff หน้าเล็บทั้งหมดสิบเล็บเลยนะคะ buff เสร็จแล้วก็ปัดฝุ่นนะคะ แล้วก็ใช้น้ำยา cleanser หรือแอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะ เช็ดหน้าเล็บทำความสะอาดเอาฝุ่นออกให้หมดเลยนะคะ ค่ะ
คุณรู้ไหม
ที่สำคัญนะคะ ควรใช้สำลีไร้ขนด้วยนะคะ
นี่สาวสวย
เพื่อไม่ให้ขนติดที่หน้าเล็บค่ะ
ไม่ได้กลายร่างเป็นสังขยา
เช็ดให้ครบทุกนิ้วเลยนะคะ
ของเจ้าหน้ากากของคุณตายหานะ
เช็ดไปเลย
วิธีการ ของคุณ มันล้มเหลวได้
ค่ะ หลังจากเช็ดหน้าเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอให้เล็บเนี่ยแห้งสนิทก่อนนะคะ เราถึงจะมาลง primer นะคะ ตัว primer ตัวนี้ค่ะ ที่จะให้สังเกตนะคะคือจะมีคำว่า Air Day ที่เขียนไว้ข้างหน้าขวดนะคะ เพราะว่าเขามี พี เอช Bond ผสมด้วยนะคะ คือ มันสะดวกในการใช้งานคือใช้แค่ขวดเดียวไปเลยนะคะ แต่ก็เขาก็จะไม่ได้แห้งเหือดไปเลยนะ เขายังจะทิ้งความเหนียวความเงายังอยู่บนหน้าเล็บอยู่นะคะ แต่ไม่ต้องเช็ดออกนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทาเนี่ยตัวนี้ให้ครบทุกนิ้วเลยนะคะ ให้ครบทุกนิ้วแล้วก็รอระยะหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งอะค่ะ ให้ อ่า มันแห้งไปบ้างนะคะ แล้วเราค่อยมาลงเบสกันต่อนะคะ อาจจะ ปัดๆนิดนึงนะคะ ช่วยเขานิดนึงนะคะ
มันสวยขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
อ่ะ ต่อมาเรามาลงที่ base coat ค่ะ
มันสวยมากจริง
ลงเหมือนทาสีเจลเลยค่ะทุกคน ลงไปเลย ลงแล้วอบ อา หกสิบวินะคะ หรือบางคนจะอบสามสิบวิก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่ส่วนตัวอบหกสิบวินะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะ ต่อมาเป็น พี วี ซี ค่ะ เราก็เลือก พี วี ซี ให้เหมาะกับหน้าเล็บนะคะ แล้วก็ทากาวลงไป พี วี ซี เนี่ยก็คือถ้าอยากให้ติดแน่นอาจจะตะไบโคนเล็บนิดนึงนะคะ ข้างในตัว พี วี ซี อะค่ะ เพื่อให้หยาบๆหน่อยนะคะ ปัดฝุ่นออกนะคะ แล้วค่อยทากาวนะคะ ตัวนี้เป็นกาวเจลนะคะ แปะ ทากาวเจลแล้วก็แปะบนเล็บนะคะ แล้วก็เอาไปใส่เครื่องอบนะคะ เครื่องอบมินินั่นแหละที่เราให้ดูตอนแรกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะในการติดเล็บ พี วี ซี นะคะ อย่าติดเกยเกยโคนเลยนะคะ อย่าติดชิดโคนนะคะ ให้ขยับมาเหลือพื้นที่สักหนึ่งเส้นผมนะคะ
ไม่อยากฟัง
เพื่อความเนียนนะคะ เดี๋ยวเรามาจะตะไบโคนกันทีหลังเนาะ ตอนนี้เราติดไปก่อนให้ครบทุกเล็บเลยนะคะ อย่าติดชิดโคนเป็นใช้ได้ค่ะ โอเค ติดให้ครบทุกเล็บเลยนะคะ อ่ะ พอทำเสร็จครบทุกเล็บแล้ว นี่เลยค่ะ เป็นไงคะ โอเคเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาตะไบตัดแต่งทรงตามชอบเลยสั้นยาวแล้วแต่เลยค่ะ ตะไบขอบเก็บด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้สั้นก็ตัดออกนะคะ ตัดซ้ายแล้วก็ตัดขวา แต่ถ้ามีเครื่องตัดก็สะดวกดีค่ะ ค่ะ ทีนี้จะเห็นโคนใช่ไหมคะ ที่บอกว่าให้ติดเลยโคนขึ้นมา เราใช้ตะไบบางที่เรามีอยู่เมื่อกี้ ตะไบโคนเล็บนะคะ ให้เอาอาตะไบให้หลั่นอ่ะ มันแบบเรียบๆไปกับเนื้อเล็บนะคะ ตะไบลงไปเลยไม่เป็นไรนะคะ ทุกๆเล็บเลยค่ะ ตะไบให้เรียบนะคะ ให้เหมือนเป็นหน้าเล็บเดียวกันนะคะ ไม่ให้มีหลั่นนะ คอยลูบๆเอานะคะ อ่ะ พอตะไบเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ตะไบบัฟโฟมอ่ะหรือตะไบนั่นแหละ ตะไบบัฟโฟมอะค่ะ ตะไบอีกรอบหนึ่งทั้งหน้าเล็บเลยนะคะ ตะไบทั้งปลายเล็บและหน้าเล็บนะคะ ตะไบหมดทุกเล็บแล้วนะคะ เราก็ ปัดฝุ่นนะคะ แล้วก็เช็ดหน้าเล็บด้วย cleanser หรือแอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะ เช็ดเลย เดี๋ยวเราจะมาทำสีกันนะคะ แต่ว่า คลิปนี้จะเป็นการแนะนำการต่อมากกว่านะคะ ต่อเล่นๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าแบบลง detail อะไรเยอะเนาะ อย่าคิดมากแล้วก็อย่าดราม่านะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็รอให้เล็บแห้งให้สนิทก่อนนะคะ เพื่อนๆ รอให้เล็บแห้งให้สนิทก่อน แล้วเราถึงจะไปทา base coat แล้วก็ลงสีค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากลง base coat นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า มันเรียบเนียนเหมือนเล็บอันเดียวกันเลยไม่มีหลั่นเลยนะคะ แล้วจากนั้นก็ทำสีได้เลยค่ะ จะตกแต่งไงก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ทางเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นแบบนี้เลย นะคะ ติดเพชรติดอะไรแล้วแต่ตามใจลูกค้าชอบเลยค่ะ
มีอะไร ตอนนี้ข้ากำลังยุ่ง เจ้าน่ะเหรอ เจ้าโจรขโมยดาบที่โดนวัตถุแซงจัดการ และตอนนี้ไปอยู่ฝ่ายตำรวจ นักล่าดาบเว้ย แต่ช่างเถอะ